ครับในตอนนี้เราทุกท่านนะครับอยู่ในส่วนที่เรียกว่าวิหารหลวงนะครับซึ่งถือว่าเป็นวิหารที่ประดิษฐานพระประธานประจำวัดในอดีตนั้น วัดมหาธาตุแห่งนี้จะมีวิหารที่เป็นขนาดใหญ่นะครับที่เรียกกันว่าวิหาร 11 ห้อง ลักษณะการเรียกห้องของวิหารต่างๆ หรือบางครั้งเราเข้าไปงานสถาปัตยกรรมตามวัดวาอารามต่างๆ เราจะได้ยินบ่อยๆว่าวิหาร 5 ห้อง วิหาร 7 ห้อง หรือ 11 ห้องของวัดมหาธาตุแห่งนี้นะครับการปรากฏก็คือการนับช่องระหว่างช่องเสา นับตั้งแต่ด้านท้ายของตัวอาคาร จนกระทั่งถึงด้านหน้าสุดของตัวอาคารแห่งนี้นะครับซึ่งในส่วนของแต่ละช่องเสาก็เปรียบได้ว่าคือแต่ละห้องของอาคารนั้นๆ ในส่วนของวิหารหลวงของวัดมหาธาตุก็มีด้วยกันนับได้ทั้งหมด 11 ห้อง จึงเป็นการที่เรียกกันทั่วไปว่าวิหารหลวง 11 ห้องนั่นเองนะครับเสาแต่ละต้นพื้นแต่ละแห่งนะครับเป็นการสร้างจากวัสดุนะครับซึ่งเป็นวัตถุดิบปรากฏอยู่ในเมืองสุโขทัยทั้งสิ้น อาทิเช่นในส่วนของอิฐนะครับซึ่งเป็นการเผาจากดินที่ได้ของเมืองสุโขทัยหินที่ได้จากการตัดจากแหล่งหินที่อยู่ทางด้านทิศตะวันตก ใกล้กับแหล่งทำนบพระร่วงหรือว่าเรียกว่าทำนบโบราณสมัยสุโขทัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอีก2ส่วนก็คืองานศิลาแลง ซึ่งเชื่อว่าน่าจะได้จากการตัดแหล่งศิลาแลง มี2แหล่งใหญ่ในเมืองสุโขทัยที่ใกล้เคียงกันก็คือเมืองกำแพงเพชรและเมืองศรีสัชนาลัย ซึ่งเชื่อว่าแหล่งที่ได้มาเป็นแหล่งหลักน่าจะเป็นมาจากเมืองศรีสัชนาลัยนำตัดแหล่งเป็นท่อนๆและขนย้ายจากแหล่งที่ผลิตมายังสถานที่การสร้างวัดมหาธาตุแห่งนี้ รวมไปถึงในการใช้ปูนนะครับซึ่งถือว่าเป็นปูนโบราณ ซึ่งเชื่อว่ามีการค้นพบแหล่งเขาหินปูน ซึ่งห่างจากทางทิศเหนือนะครับของเมืองสุโขทัยแห่งนี้ไปประมาณ 20 กิโลเมตร ชื่อว่าเขาถ้ำระฆังนะครับการค้นพบแหล่งหินปูนแถบนั้น จึงเชื่อว่าหินปูนเหล่านั้นนำมาใช้ในการสร้างปูนโบราณในการสร้างศาสถานของวัดมหาธาตุแห่งนี้ เช่น ในส่วนของวัดวิหารหลวงแห่งนี้เป็นต้น ซึ่งแต่เดิมนั้นวิหารหลวงแห่งนี้เป็นที่ประดิษฐานพระประธาน แต่เดิมเชื่อว่าในปรากฏอยู่ในหลักศิลาจารึกหลักที่1ระบุว่าสถานที่แห่งนี้มีพระพุทธรูปทอง เราเชื่อว่าเป็นพระพุทธรูปองค์เดียวกันกับที่ล้นเกล้ารัชกาลที่1พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกได้ทำการอัญเชิญองค์พระพุทธรูปประธานของวิหารที่เป็นวิหารหลวงของวัดมหาธาตุแห่งนี้ไปยังกรุงเทพมหานคร โดยมีการได้นำไปเป็นพระประธานแห่งวัดสุทัศน์เทพวราราม หรือที่เรารู้จักในชื่อของพระศรีสักยมุนีในปัจจุบันนั่นเอง ฉะนั้นหลายท่านที่เคยได้ไปสักการะพระศรีสักยมุนีแห่งวัดสุทัศน์เทวราราม เราตอนนี้ได้มายังในส่วนของวิหารหลวงซึ่งเป็นที่ประดิษฐานเดิมของพระศรีสักยมุนี พระพุทธรูปทองแห่งเมืองสุโขทัยเหล่านั้นนั่นเองครับ